สวัสดีสมาชิกครับ มีรถสวยๆ มาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ กว้างขวางนั่งสบายกับ Honda Civic นะครับ คันนี้เครื่อง 1,700 เกียร์ออโต้มือเดียวป้ายแดงปี 2002 นะครับ รถสวยสุดเลยครับ สภาพงามจัด ใครกำลังหาใช้งานนะครับ 79,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ รถสภาพดีสุดๆนะครับ ไมล์ประมาณ 200,000 กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่ปี 2002 รถดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับ สีสวยสภาพดีเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ งามๆเลยครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ เบาะหนัง Honda Civic นะครับ คันนี้สวยจริงครับ กับราคาและสภาพดูแลมาดีมากๆนะครับ ตั้งแต่ปี 2002 จนปัจจุบันวิ่งไปแค่ 208,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้า เบาะหนังสวยๆ กว้างขวางนั่งสบายดูแลง่ายนะครับ รุ่นนี้อะไหล่เยอะครับ เป็นค่าย Honda นะครับ แล้วก็ 79,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ โทรได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ ขอคลิปขอรูปได้เลยครับ มาชมมาเช็ครับรองว่าโดนแน่นอนนะครับ เอาไปขับเที่ยวปีใหม่นี้เลยครับ กว้างสวย 79,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ 79,000 บาทขอย้ำให้ฟังให้ชัดๆเลยนะครับ รับรองว่าสวยคุ้มราคาสภาพแจ่มๆนะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหาราคาหลักหมื่นนะครับ ท่านอาจจะเห็น 59,000 มี 69,000 มีนะครับสำหรับรุ่นนี้แต่ไม่ได้สภาพแบบนี้นะครับ คันนี้สวยคัดเช็คเก็บระบบเรียบร้อย สมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบที่ท่านมีนะครับ ถ้าท่านกำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับ ตัวนี้สวยครับ กว้างขวางแน่นอนนะครับ ใช้ง่ายดูแลสบาย เครื่อง 1,700 เกียร์ออโต้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ เน้นโทรเจรจานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดก็ได้นะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอน โอนได้ทุกพื้นที่นะครับ ใครสนใจก็มาชมได้ครับ มาเช็คได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกกับราคาหลักหมื่นได้สภาพงามๆเอาไปใช้งานนะครับ ขับเที่ยวปีใหม่นี้ไปได้ทั้งครอบครัว รถสวยนะครับที่สำคัญคือรุ่นเนี้ยกว้างแล้วก็อะไหล่เยอะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ คัดเช็คเรียบร้อยเป็นมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ ย้ำอีกหนึ่งรอบ รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดง ไมล์ประมาณ 208,000 กิโลเมตรตั้งแต่ปี 2002 จนปัจจุบัน รถดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Honda Civic 1.7 Auto ปี 2002 รถสวยมากๆนะครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ การซ่อมบำรุงดูแลเข้าไปตามกลุ่มแฟนเพจแฟนคลับของ Civic นะครับ หรือแม้กระทั่ง YouTube ก็มีคนรีวิวแบบเฉพาะเจาะจงนะครับ แต่ถ้าท่านหารถใช้งานราคาหลักหมื่น ได้รุ่นนี้สภาพนี้กว้างแบบนี้ใช้ง่าย เอาไปใช้งานได้เลยครับ รถพร้อมใช้นะครับ มาชมมาเช็คทดลองขับได้ขับกลับบ้านแน่นอนนะครับ เปิดราคา 79,000 บาทนะครับ สุดคุ้มแน่นอน รถสวยรถคัดเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องไปเก็บอะไรเพิ่มเติมให้ปวดหัวนะครับ ที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกนะครับ พิจารณาตัดสินใจนะครับ ส่วนผมนำเสนอและ คัดเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ว่าสวยจริงสภาพดีจริงนะครับ แต่พี่คนนี้ก็คัดรถสวยมากๆนะครับ ลงในช่องผมเป็นประจำนะครับ สังเกตได้เลยครับ คลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ จะลงบ่อยมากๆนะครับ เพราะว่า คัดรถสวยนะครับ บอกเลยว่าแจ่มครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับบ้านไกลบ้านไกลเน้นโทรเจรจานะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ ฝากด้วยครับ สวยๆครับ